สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามอาจารย์บงกชธรพยากรณ์ทุกๆท่านนะคะ ฝากเพื่อนๆไปกดติดตาม Facebook อ้อยบิวตี้นะคะ และก็อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็ไลน์มาได้ที่ 0898718270 นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Emperor ไพ่จักรพรรดิผู้มีอำนาจมาก เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นจะเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจทางราชการต่างๆ เช่นทางการเมืองหรือมีโครงการที่ใหญ่ยิ่ง โครงสร้างอำนาจความมั่นคงและระเบียบวินัย เป็นสิ่งสำคัญสำหรับจักรพรรดิ เช่นเดียวกับอำนาจและสถานะทางสังคม ไพ่จักรพรรดิเป็นไพ่ของบิดาและบุรุษศักดิ์สิทธิ์ บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง การปกป้องและความมั่นคง ไม่กลัวที่จะบรรลุเป้าหมาย เขาได้รับความเคารพและเป็นผู้มีอำนาจที่มีแรงจูงใจ ในความก้าวหน้าและการวางแผนที่สม่ำเสมอ ไพ่แห่งราศีเมษ คำสำคัญตรงกับความเป็นชายอันเป็นศักดิ์สิทธิ์ โครงสร้างฐานรากความมั่นคง อำนาจ การปฏิบัติจริง บิดา การปกป้อง กลับกัน การครอบงำ ความก้าวร้าว อำนาจ การควบคุมที่มากเกินไป การขาดระเบียบวินัย เลขศาสตร์ เลข 4 หมายถึงรากฐานและโครงสร้าง โหราศาสตร์ ดาวอังคาร ดาวเคราะห์ ราศีเมษ สัญลักษณ์ จักรราศี ไฟ ธาตุ ช่วงเวลา 21 มีนาคม ถึง 20 เมษายน เป็นราศีเมษ คำตอบใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ ตั้งตรง ไม่ใช่ ก็กลับด้าน อัญมณีที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้คือ หินตาเสือเหลือง โอลิวีน เลมอนควอตซ์ เฮลิโอดอร์ หยกเหลือง เพอริดอต ไข่มุกทองคำ สฟิส สับแสง ซัลเฟอร์ เมลิไคซอส แคลไซต์น้ำผึ้ง ไพไรต์ ไคโอไลท์ การทำบุญเสริมดวง สร้างพระประธาน สร้างโบสถ์ใหญ่ วัดวิปัสสนา สัญลักษณ์ของจักรพรรดิ โฟเรม สัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อของจักรพรรดิกับดาวอังคารและราศีเมษ เนื่องจากมีสี่สิ่งและเป็นสัญลักษณ์ของรากฐานเป็นตัวเลข บัลลังก์เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและการปกครองของพระองค์ เกราะเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องจากภัยคุกคามและเกราะป้องกันอารมณ์ สัญลักษณ์แห่งชีวิตของชาวอียิปต์ ร็อบสัญลักษณ์ของโลกที่เขาปกครอง มงกุฎเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ อำนาจและความเป็นผู้นำ ผมสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่ชาญฉลาดและประสบการณ์ เนียโรสตรีมเป็นสัญลักษณ์ของความเปราะบางและอารมณ์ เสื้อคลุมสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของพลัง ความหลงใหล พลังงาน และการกระทำ เทือกเขาเป็นสัญลักษณ์ของรากฐานที่แข็งแกร่ง และความมั่นคงตลอดจนการป้องกัน ความหมายของจักรพรรดิ ทั่วไป ความมั่นคงและโครงสร้างเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของคุณ ด้วยกิจวัตรและการวางแผนที่เข้มงวด รากฐานของคุณอาจไม่มั่นคง ดังนั้นพยายามทำให้มีรากฐานที่มั่นคงก่อนที่คุณจะก้าวไปสู่สิ่งอื่น ย้อนกลับ จักรพรรดิสามารถบ่งบอกได้ว่า แนวทางของคุณต่อสถานการณ์อาจครอบงำหรือก้าวร้าวเกินไป คุณอาจขาดความยืดหยุ่นในการตัดสินใจ หรือขาดการปฏิบัติจริงที่จำเป็นสำหรับขั้นตอนต่อไปค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ ชอบในคลิปของอาจารย์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดหัวใจ และก็กดไลค์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ